สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อมโดรนกันครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าโยกซ้ายกับโยกขวา มันไม่ไป มันไม่ค่อยไป มันไปช้ามากเลยทีนี้มันจะเป็นที่อะไร งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นที่อะไร วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ เปิดรีโมทแล้วก็เสียบแบตเลยครับผม โอเค ตอนนี้ก็เปิดรีโมทเสียบแบตนะครับ วิธีเช็คนะครับ ให้เข้ามาที่นี่ครับ จุด3จุดครับ แล้วก็ไปที่รูปโดรนนะครับ นี่มันจะมีรูปโดรนโทษทีครับ รูปรีโมทครับ นี่ถ้าทุกท่านเข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ รูปรีโมทครับ แล้วเราจะไปที่การเปรียบเทียบรีโมทคอนโทรลนะครับผม เข้าไปเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่วิธีเช็คเดี๋ยวเราลอง เดินหน้า เดินหน้าเต็ม 1,050 ครับ ถอยหลัง เต็ม 1,950 ครับ ลูกค้าไว้ซ้ายขวาไม่ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลองโยกซ้ายครับ โอเค เห็นไหมครับ ซ้ายไม่ไป ครับ ขวาไม่ไปครับ ซ้ายขวาเสียครับ ทีนี้วิธีแก้ ทำยังไง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันจะแก้ยังไงเบื้องต้น มีอยู่2วิธีครับ วิธีที่1คือเปลี่ยนจอยสติ๊กครับ วิธีที่2คือเดี๋ยวเราลอง calibrate รีโมทดูก่อนว่าจะได้ไหม เดี๋ยวมาลองกันเลย โอเค มาดูวิธี restart รีโมทกันครับ งั้นเดี๋ยวเราปิดรีโมทก่อนนะครับ เอา volume ตรงนี้ไว้ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอจะยาวหน่อยก็คือจะทำให้ดู กดปุ่ม D ค้างไว้ครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องครับ โอเค กดปุ่ม D ค้างไว้อยู่ครับ กดปุ่ม D ค้างไว้อยู่ครับ วิธีนี้ผมได้ลงใน YouTube ไว้แล้วครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันได้ นี่เป็นวิธีรีเซ็ตรีโมทเบื้องต้นครับ จอยสติ๊กเสียอะไรเสียบางครั้งอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนครับ นี่รอแป๊บนึงครับ เอาคลิปยาวๆกันไปเลยครับ จะได้ดูอย่างละเอียดเลย โอเค รีโมทร้องแล้วครับ ปล่อยปุ่ม D ครับ โอเค งั้นกดปุ่ม D ค้างอีกรอบครับ แล้วรีโมทจะร้อง นี่แบบนี้ครับ แล้วเราก็ทำการ เดินหน้า ถอยหลัง โยกซ้าย โยกขวา ขึ้น ลง หมุนซ้าย หมุนขวา ครับ แล้วก็หมุน volume ขึ้นครับ สุด ลงสุดครับ แล้วก็มาไว้ตรงกลางครับ ขึ้นสุดครับ ลงสุดครับ แล้วก็มาไว้ตรงกลางครับ แล้วก็กดปุ่ม D ค้างครับ แล้วจะได้ยินเสียงแบบนี้ครับ อ๋อ ถ้าติดติดติดแบบนี้แสดงว่าไม่ได้ครับ โอเค เครื่องนี้จะต้อง เปลี่ยนจอยสติ๊กครับ เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนจอยสติ๊กแล้วจะรีเซ็ตให้ดูอีกรอบครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจอยสติ๊กด้านขวามือกันนะครับ หลังจาก แกะน็อตออกครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้กัน ครับ เดี๋ยวขันตรงนี้ออกก่อน ปึ๊บ อันนี้คลิปจะยาวหน่อยครับเดี๋ยวจะทำให้เห็นกันเลย ครับ แล้วก็แกะตรงนี้อีก2ตัว ครับ แกะสายแพรตรงนี้ออกครับค่อยๆนะครับระวัง <coughs> ครับ โอเค เริ่ม ค่อยๆแกะโอเคเอาน็อตออก ครับ นี่ครับ สวิตช์ครับ ยกออกมาครับ โอเค นี้ก็เริ่มแกะน็อตที่จอยสติ๊ก ครับอีก4ตัว ครับ ใช้เวลาเปลี่ยนแป๊บเดียวไม่นานครับ ไม่นาน ครับ ตัดสายเคเบิลไทปึ๊บ โอเคครับ โอเคเราได้จอยสติ๊กออกมาแล้ว ครับเอาน็อตออก ครับ โอเคทีนี้เราต้องมาแกะตรงนี้ออกครับหมุน หมุนออกเอาลูกยางครับ นี่ ครับ อันนี้จอยเก่าครับเสียไปแล้วครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเอาอันใหม่ใส่ ครับ นี่อันใหม่ เราก็ เหมือนเดิมใส่ลูกยางเข้าไป ปึ๊บหมุนเข้าไป ครับ โอเค ครับ วางลงไปที่เดิม ครับ ใส่น็อต4ตัวครับ ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ครับ โอเคเช็คน็อตรอบนึงแน่นหมดไหม โอเคแล้วก็เสียบสายครับ สายก็จะมีขั้วอยู่ครับเสียบ โอเค ทีนี้ก็เริ่มใส่อุปกรณ์กลับเข้าไปที่เดิมครับ ติดน็อตติดน็อตลืมเอาน็อตออก โอเคเอาน็อตออก โอเคแล้วก็ทีนี้ก็ใส่น็อตครับ ครับขันเข้าไป ครับ เข้าไป ครับ แล้วตัวนี้นี่ ขันอะไรออกมาก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับให้อยู่ตำแหน่งเดิมครับ โอเค อีกตัวนึง ปึ๊บ โอเคเช็คทุกอย่างเรียบร้อยก็ ปิดฝาได้เลยครับไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวใส่น็อตทั้งหมด ก่อน โอเคครับแล้วเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมารีเซ็ตสักหนึ่งทีครับเอา volume ไว้ตรงกลางครับ กดปุ่ม D ค้างครับกดปุ่มเปิดเครื่องครับ เดี๋ยวทำให้เห็นกันชัดๆเลยครับ ว่าทำยังไง ครับเผื่อลูกค้าที่อยู่ไกลจะได้ทำเองได้ครับ กดปุ่ม D ค้างอยู่ครับขั้นตอนตาม คลิป ต้นคลิปเลยว่าทำยังไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนจบครับ กำลังเปิดแล้วครับโอเคลองติดๆแล้วปล่อยปุ่ม D ครับกดปุ่ม D ค้างครับ โอเคมา โยกสติ๊กกัน ครับมาโยกครับ โยก ลำนี้ลูกค้าบอกว่าโยกซ้ายโยกขวาไม่ได้ครับโอเคเลื่อน volume ครับ ลงไว้ตรงกลางครับ ครับเลื่อน volume ครับ ไว้ตรงกลางครับแล้วก็กดปุ่ม D ค้างเดี๋ยวตั้งใจฟังเสียงนะครับ โอเคถ้าดังตีดเดียวแบบนี้แสดงว่ารีโมทตัวนี้ใช้ได้แน่นอนโอเคเสร็จแล้วเราก็ ปิดรีโมทโอเคครับเดี๋ยวไปลองที่โดรนกัน โอเคครับหลังจากนั้นเราก็เปิดรีโมทแล้วก็เสียบแบตเตอรี่ที่โดรนได้เลยครับ แล้วก็เข้าโปรแกรมได้เลยครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ H12 ครับผมโอเคเข้าหน้าดำเนินการได้เลยครับ โอเคไปเช็คอีกรอบนึงครับจุด3จุดครับ ไปที่รูปรีโมทครับแล้วก็เปรียบการปรับเทียบรีโมทคอนโทรลโอเคมาเช็คซ้ายขวากันเมื่อกี้ที่มันเสียครับนี่ตอนนี้เต็ม 1,050 1,950 ครับ ทุกด้านครับเช็คทุกด้านเต็มหมดแล้ว นี่โอเค การเปลี่ยนจอยสติ๊กครั้งนี้สมบูรณ์แบบครับ มีอยู่2วิธีให้เลือกครับรีเซ็ตกับเปลี่ยนเลยครับถ้ารีเซ็ตไม่หายก็ต้องเปลี่ยน โอเค ฝากโดรนไทยกัปตันไว้ด้วยครับวันนี้เรามาซ่อมจอยสติ๊กกัน สวัสดีครับ